สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู ต้มแซ่บหางหมูนะครับผม เรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นหางหมูที่เราต้มเปื่อยมาเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มจากใส่พริกครับผม แล้วก็เครื่องต้มยำครับ พริก ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ข่านะครับ ตัวนี้เราสิต้มไว้จนเปื่อยแล้วเนาะครับ เราค่อยมาปรุงทีหลังครับผม มันจะเฮ็ดให้น้ำใสแล้วก็บ่ค่อยมีกลิ่นคาวครับ
ห้องไหนเย็นกว่า เฮ้ยห้องนี้เย็นกว่านี่ หรือยังไง
รอต้มให้น้ำเดือดเนาะครับผม
ใช่เย็น เดี๋ยวอ่ะ
ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่ คนอร์เป็นคนอร์ต้มยำนะครับ สีก็จะเปลี่ยนประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศครับ ผง รสดีนะครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับ ผงนัวครับผม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ อันนี้จะเป็นหางหมูที่เราต้มมาจนเปื่อยแล้วเราก็เลยปรุงได้เร็วนะครับ แล้วก็ก่อนสิ ปิดไฟเราก็ใส่น้ำมะนาวนะครับผม
เราพา ไปล้างอีกแสนตัว ด้านนี้มี
ใส่น้ำมะนาวแล้วก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ แล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบครับผม ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบกะเพราแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ต้มแซ่บหางหมูนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นำนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สูตรนี้ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเราต้มแยกน้ำจนเปื่อยแล้วค่อยมาปรุงทีหลังนี่ น้ำมันจะสีใสแล้วก็บ่ค่อยมีกลิ่นคาวนะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเรามาต้มสดสดใส่แล้วก็ปรุงเครื่องเลยครับ ขอบคุณครับผม